Good morning. สวัสดีค่ะครูแหวนนะคะ วันนี้มีคำศัพท์สำหรับคำทักทายที่เป็นทางการนะคะ มี good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ มี good afternoon สวัสดีตอนช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะต้องเน้นพยางค์สุดท้ายนะคะ Good afternoon afternoon ค่ะ Good afternoon แล้วก็ good evening สวัสดีตอนเย็นตอนค่ำนะคะ Good evening ถ้าพูดว่า good night อันนี้ก็คือราตรีสวัสดิ์นะคะ Good night ก็คล้ายๆกับ goodbye นะคะไม่ใช่คำทักทายค่ะ Good afternoon, good evening ก็เป็นทางการนะคะ ถ้าจะพูดกับเพื่อนๆ ก็ใช้คำสั้นๆนะคะ Good morning หรือว่า Good morning, morning, good morning ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องพูด good morning ค่ะ แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ See you again.